อันนี้วิดีโอต่อปึ๊บ มาไป
กินตรงนี้ กินตรงนี้ เดี๋ยวโดนรถเขา ถ่ายตรงแดดเลยจะได้รู้ว่า
สู้แดดเหรอ
ว่าสวยสู้แดดและส้มก็สู้แดดด้วย เมนูใหม่นะคะ มาจัดกันได้ที่อ่างศิลาชลบุรี เขาเรียกว่าสลัดชี่ชาไทย แก้วนี้ 69 บาท ส้มถึงใจ ส้มเย็น ส้มชื่นใจ
My God โอเค ไปได้ ปึ๊บ เบื้องหลัง
ไปถ่ายส้มอันนี้ด้วย อันนี้ก็ส้ม
ด้วย โอ้ สวยงาม อ่ะ นี่เป็นไง เป็นไง โอเค